สวัสดีครับผม วันนี้เราอยากจะมาดูฝันของนักเลี้ยงปลาคาร์ฟกัน ผมมั่นใจว่าไม่มากก็น้อยทุกคนมีอยู่ด้วยกัน สาม ฝันเสมอ หนึ่ง ปลาในฝัน สอง บ่อในฝัน สาม บ้านในฝัน ซึ่งน้อยครั้งมากนะฮะน้อยครั้งมากที่ทั้ง สาม ฝันนี้มันจะมารวมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน หรือน้อยครั้งมากที่นักเลี้ยงแต่ละท่านจะมีโอกาสที่ได้ทำฝันทั้ง สาม อันนี้ ให้เสร็จในเวลาเดียวกัน พร้อมๆกัน บ่อที่ผมกำลังจะพาไปดูวันนี้ คือบ่อที่มีครบทั้ง สาม ฝันนี้ในเวลาเดียวกัน ไปดูด้วยกันเลยครับผม สำหรับฝันที่หนึ่งนะครับก็คือบ้านในฝันอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือทางเจ้าของทางเจ้าของบ่อนะครับวันแรกที่เราเจอกันก็คือไปเยี่ยมฟาร์ม Easy Koi นะเป็นในฐานะของแฟนคลับ Easy Koi นะครับณวันนั้นเองเนี่ยบ้านความฝันที่หนึ่งของทางเจ้าของบ่อเนี่ย น่าจะใช้คำว่าน่าจะเสร็จไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับซึ่งทางทีมงานของ Easy Koi เราก็ได้มีโอกาสมาดูแลหน้างานนะครับมาดูเรื่องของความพร้อมของบ่อให้คำแนะนำด้วยก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นบ้านที่ มีความอบอุ่นนะครับมีความอบอุ่นมีกลิ่นอายของครอบครัวนะครับอยู่ทั่วทุกมุมของบ้านเลยนะฮะแล้วจริงๆจะใช้คำว่าบ้านก็อาจจะไม่ เป๊ะซะทีเดียวผมต้องใช้คำว่าบ้านเติม S นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งทั้งโครงการเนี่ยก็เป็นกลุ่มของบ้านหลายๆหลังนะครับของทั้งครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมีของคุณพ่อคุณแม่นะครับมีของทางลูกชายที่เป็น เจ้าของบ่อนี้นะครับแล้วก็มีของน้องแล้วก็มีของญาติญาติมีบ้านพักของคนที่มาของแขกที่มาเยี่ยมด้วยนะฮะกำลังคิดว่าจะขอมานอนพักสักคืนหนึ่ง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมของโครงการเดี๋ยวเราจะเห็นจากใน footage เนี่ยถ้าถ้าถ่ายโดยที่ไม่บอกผมเชื่อว่าทุกคนจะเชื่อว่าเป็นรีสอร์ทมากกว่าบ้านนะครับแต่ว่าด้วยความที่ทางทีมงานเราเนี่ย เข้ามาดูแลที่นี่ตั้งแต่ช่วงต้นๆนะครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเราเห็นพัฒนาการก็ต้องบอกว่า มันดูเหมือนรีสอร์ทแต่มันเป็นเป็นบ้านที่มีความเป็นบ้านสูงมากนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ ผู้ที่อยู่นะครับเจ้าของบ้านครอบครัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างจุดนั่งพักจุดนั่งเล่นบ่อน้ำบ่อปลาทุกอย่างเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ของสมาชิกในครอบครัวนะครับแม้กระทั่งตรงจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะณวันแรกที่มาตรงนี้ผมจำได้เลยเบาะมันยังไม่ทันมานะแล้วเราก็ทำท่าจะโดดลงน้ำกันนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยที่มาก็สมาชิกของครอบครัวหลายท่านก็มาดูด้วยกันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเลี้ยงปลาคาร์ฟเหมือนกับเป็นสมาชิกครอบครัว อีก เก้าตัวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บ่อฮวงจุ้ยนะไม่ใช่บ่อประดับอย่างเดียวแต่ว่าเรียกว่าอันเนี้ยจริงๆต้องเรียกว่าอันเนี้ยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวก็คือน้องๆปลาคาร์ฟนะครับผม ฝันที่สองคือบ่อในฝันนะครับบ่อที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นบ่อขนาด หกสิบ ตัน เฉพาะบ่อเลี้ยง บ่อกรองอีก ยี่สิบ ตันนะฮะในบ่อนี้เดี๋ยวเราจะไปดูปลากันมีปลาอยู่ทั้งหมดด้วยกันตั้ง เก้า ตัว นะฮะเป็นปลาขนาดซันไซแปดสิบเซนบวกบวกซึ่งมาอยู่ที่บ่อนี้ตั้งแต่ตอนบางตัวมาโตไซบางตัวมานิไซนะครับเราก็มาเติบโตที่บ่อนี้บวกขึ้นมา สามสิบถึงสี่สิบ เซน ระบบกรองเรียกได้ว่าอะไรที่ดีที่นี่มีครบ drum filter นะครับ Hydra Genox นะครับที่เป็นตัวประจุไฟฟ้าเพื่อที่จะลดปริมาณของเสียแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตนะครับ cooling tower เคยใช้ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น chiller เรียบร้อยแล้วนะครับสองตัวเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิน้ำเย็นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปรับจูนอยู่แต่ว่าที่ผมจับดูเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ไปดูที่หน้าจอด้วยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศา ดูตัวปลาแล้วเนี่ยรู้เลยว่าระบบทั้งหมดที่ออกมามัน perfect มากๆ ซึ่งมันสะท้อนออกมาที่คุณภาพของน้องๆนะครับที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันบ่อนี้เจ้าของชอบโคฮากุมาก ซึ่งโคฮากุเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปลาที่หนึ่งเป็นปลายอดนิยมก็จริงแต่สองมันเป็นปลาที่ขี้ฟ้องด้วยนะฮะทั้งเบนินะครับทั้งชิโรจิถ้าคุณภาพของน้ำของบ่อเลี้ยงมันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะฟ้องออกมาเลยว่าแบบมันยังไม่ถึง ซึ่งเคสนี้ไม่ใช่มันถึงจริงๆ พูดถึงปลาในบ่อนี้กันบ้างนะครับ ตอนที่ทางเจ้าของนะฮะมาเจอกับทางเราที่ Easy Koi ตอนนั้นก็เป็นแฟนช่อง Easy Koi Channel นั่นแหละนะครับ วันนั้นก็ แกไปเที่ยวที่ฟาร์มนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน first meeting ที่เราเจอกันเราคุยกันอยู่นานมากด้วยความถูกคอมะคุยกันเนี่ยอยู่น่าประมาณสักสามชั่วโมงอ่ะ เนื้อหาใจความก็วันนั้นก็คือบ้านในฝันน่ะจะเสร็จแล้วล่ะนะครับบ่อในฝันก็อยู่ในช่วง final stage ที่กำลังกำลังเริ่มปรับจูนนู่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น แกก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าปลาที่อยากได้นะครับซึ่งโจทย์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆบ่อหกสิบตันเนี่ย ไม่อยากเลี้ยงเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณหลักหน่วยเก้าตัวนะครับหรืออาจจะบวกบวกขึ้นไปนิดนึงสัก สิบสาม สิบสี่ ตัวไม่เกินนี้ ข้อที่สอง ทางเจ้าของเนี่ยนะครับชอบปลาโคฮากุเป็นพิเศษ อ่าอยากได้แต่โคฮากุเลยแหละว่างั้นเถอะนะครับปลาวาไรตี้ไม่เอาเลยโชว่ามีติดไว้นิดหน่อยนะเลือกกันแต่โคฮากุล้วนๆนะครับก็เป็นโจทย์ที่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเพราะว่าอะไร โคฮากุเนี่ยนะฮะถ้าจะให้เลือกให้ดีๆมันก็พอสมควรเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางเจ้าของบ่อเนี่ยบอกว่าอยากได้ปลาที่มีคุณภาพแต่ว่ามาเลี้ยงแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคือไม่เอาแบบแปดสิบเซนมาลงสำเร็จรูปเลยมันรู้สึกว่ามันไม่ไม่ฟินเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นด้วยโจทย์นั้นแล้วก็เวลาที่ผ่านมาสามปีเนี่ยนะฮะทางทางเจ้าของบ่อแล้วก็ทางทีม Easy Koi เนี่ยเราก็ทำงานด้วยกันจริงๆเรียกว่าเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะครับก็เลือกปลาเลือกปลาจากอีเวนต์นะฮะเพราะฉะนั้นปลาที่อยู่ในบ่อนี้ทั้งหมดจะเป็นปลาที่มาจากอีเวนต์นะครับจะเป็นอีเวนต์ประมูลบ้างจะเป็นอีเวนต์ lucky draw บ้างนะครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยก็คือเรียกว่าค่อยๆเลือกกันทีละตัวทีละตัว อย่างตอนนี้เนี่ยมันจะมีเจ้าโคฮากุที่ตัวใหญ่มากๆนะฮะใหญ่นำเพื่อนเลย แปดสิบกว่าเซนเนี่ยสองตัวนะสองตัวนี้เป็นปลาที่มาจากอีเวนต์ของโอดากันนะครับโอดากันเนี่ยในแต่ละปีจะมีอีเวนต์อยู่อย่างน้อยสองอีเวนต์ก็คืออีเวนต์ตอนต้น season เอาลงบ่อดินนะครับแล้วก็อีเวนต์ช่วงกลาง season เอาเลี้ยงในบ่อปูน เจ้าโคฮากุสองตัวนี้มาจากฟาร์มมัตสึเอะอ่านะครับจะเป็นฟาร์มที่บางคนเคยได้ยินชื่อบางคนอาจจะไม่คุ้นเป็นฟาร์มที่มีคุณภาพใช้ได้เลยอยู่ทางฝั่งใต้ของญี่ปุ่นนะฮะสองตัวนี้เป็นปลาที่มาจากฟาร์มของมัตสึเอะณวันที่ซื้อเป็นปลาเป็นปลาอีเวนต์ lucky draw ก็คือเขา fix ราคานะฮะตัวหนึ่งสองแสนเยนมั้งอีกตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามแสนเยนซึ่งก็กลางๆไม่ได้ถึงกับแพงมากแล้วก็เป็นปลาตัวเมีย สิ่งที่น่าประทับใจก็คือตอนที่ลงบ่อดินนะฮะณอีเวนต์ลงบ่อดินไซส์เขาประมาณสามสิบแปดเซนนะเขียนอยู่ในเขียนอยู่ในอีเวนต์สามสิบแปดเซน ขึ้นมาจากบ่อดินปีถัดมาขึ้นมาประมาณห้าสิบแปดเซนก็คือโตมายี่สิบ ห้าสิบแปดเซนมาลงที่บ่อนี้อีกหนึ่งปีผ่านไปตอนนี้แปดสิบเซน <laughs> สุดยอดนะฮะสุดยอดมากๆแปดสิบกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูเนาะเดี๋ยวถ้าจังหวะเอื้ออำนวยอาจจะตักน้องขึ้นมาใส่กะละมังให้ดูด้วยนะฮะประเด็นก็คืออันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทางเราย้ำกันอยู่เสมอก็คือว่าสภาพแวดล้อมนะครับต้องดีที่สุดสำหรับน้องถ้าเราอยากจะเลี้ยงปลาให้เขาไปได้เต็ม potential แล้วก็ข้อที่สองถัดมาก็คือตัวปลาเองนับตั้งแต่ตอนที่เลือก <coughs> นะฮะคุณภาพของตัวปลาคุณภาพของ bloodline อะไรต่างๆนานาก็ตามแล้วก็พอมาถึงลงปุ๊บมันก็คือเรื่องของการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบ่อนี้นะฮะคนที่คุ้นเคยที่สุดของบ่อนี้น่าจะเป็นน้องแตงกวาเพราะว่าบ่อนี้เนี่ยใช้บริการของทางฟาร์มมาตรวจสุขภาพทุกสามเดือนนะครับทุกสามเดือนเนี่ยยังไม่นับว่าถ้าเกิดว่าวันไหนน้องมีอาการ วิงเวียนคล้ายจะเป็นไข้คุณพี่เจ้าของดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะผิดปกติก็จะให้เรียกเข้ามาเป็นกรณีพิเศษนะครับฟังดูเผินๆฟังดูเผินๆเหมือนแบบโอ้มันเปลืองไปไหมแต่ผมจะบอกว่าบ่อนี้อย่างที่บอกนะครับปลาตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแสนเยนนะครับ มูลค่าของเขาทั้งมูลค่าของตัวปลาและมูลค่าทางจิตใจผมว่าเทียบไม่ได้หรอกนะฮะกับเขาเรียกอะไรมูลค่าของการดูแลรักษาซึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็เหมือนลูกๆเรานะฮะ เป็นคนก็มีเป็นหวัดไปหาหมอไปหาหมอครั้งหนึ่งพันสองพันสามพันมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลเนี่ยต้องบอกว่าบ่อนี้ก็เต็มที่มากๆเลยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นวินาทีนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีปลาอยู่ในบ่อนี้เก้าตัวนะครับวันนี้เราเอาปลามาส่งเพิ่มเป็นปลาโตไซจากอีเวนต์ของซีซั่นนี้เลยนะฮะเป็นของไดนิชิอีเวนต์อีกสามตัวซึ่งมาก็แบบโหไซส์กับกำลังดีเลยสามสิบบวกๆเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นรวมแล้วณซีซั่นนี้บ่อนี้ก็จะมีปลาอยู่สิบสองตัว เนาะยังไม่นับว่าเดี๋ยวซีซั่นหน้านะครับก็ลูกค้าท่านนี้ไปญี่ปุ่นกับเราด้วยทุกๆปีเลยนะฮะก็อาจจะมีไปได้อะไรมาเพิ่มอีกบ้างแต่ก็โดยรวมๆคงจะเลี้ยงหลวมๆแบบนี้นะฮะสบายๆทั้งสำหรับตัวปลาแล้วก็คนเลี้ยงคนดูนะฮะจะสังเกตว่าผมจะฟินมากถ้ามีแบบบ่อแบบนี้ได้ผมว่าผมคงไม่ไปไหน <laughs> นั่งดูปลากันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับผม มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในสองมัตสึเอะเนาะที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เป็นฟาร์มดังทางฝั่งใต้ฟาร์มหนึ่งเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาที่มาจากอีเวนต์ของโอดากันอีเวนต์แรกของ season ก็คือเป็นอีเวนต์ที่ปลาลงบ่อดินนะฮะแล้วก็ขึ้นมาเป็นนิไซ ตัวนี้อย่างที่เล่าก็คือตอนที่ในอีเวนต์เนี่ยน้องเขาประมาณ สามสิบแปด เซนถือว่าเป็นปลาหัวคอกเลยแหละนะแล้วก็ ขึ้นมาน่าจะประมาณ ห้าสิบแปด เซนนะครับประมาณนั้นจาก ห้าสิบแปด เซนมาอยู่ที่บ่อนี้ตอนนี้ แปดสิบ กว่าๆละ แปดสิบ เท่าไหร่แตงกวาจำได้ไหม
อืมน่าจะแปดสิบห้า
ประมาณ แปดสิบห้า นะฮะก็เรียกว่ามาโตอยู่ที่นี่อีก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะโอ้โหแบบสุดยอดเลย
แปดสิบเซน
กระมังไซส์ แปดสิบ เซนอ่าสังเกตได้เห็นไหมฮะหางก็จะงอนิดนึงเลยเห็นไหมนะครับนี่ก็ล้นล้นกระมัง แปดสิบ เซนเลยนะฮะ ถือว่า <laughs> สุดยอดเลยนะขึ้นมาดูแล้วแบบน่ารักมากนะครับ มัตสึเอะตัวที่สองนะครับตัวนี้เนี่ยสีเด่นมากเนาะเบนิแดงดีมากๆเลยนะครับคิวะซาชิสุดๆนะสงสัยเราต้องมามองฟาร์มนี้กันจริงจังหน่อยแล้วล่ะพวกเรานะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาจากอีเวนต์โอดากันนะครับอีเวนต์ต้นปีแล้วก็ ลงบ่อดินนะฮะขึ้นมาเป็นนิไซตอนนี้ก็ดูจากไซส์กะละมังก็น่าจะไซส์ประมาณไซส์แปดเหมือนกันนี่เป็นปลาซันไซนะฮะ นี่เพิ่งจะเพิ่งจะซันไซเองนะอัตราการโตดีมากๆและแน่นอนว่าปัจจัยนะครับของบ่อเลี้ยงของการเลี้ยงดีสุดๆเนาะอันนี้ที่สอบถามเจ้าของบ่อมาก็เป็นฮิโกริซากิแบบเม็ดจมนะครับ บึบบับมาก <laughs> เห็นเห็นผลเลยว่าแบบสุดยอดจริงๆเนาะ นี่ถึงกับมือสั่นกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ตัวนี้มี story มากมายตัวนี้เป็นไดนิชินะครับเป็นไดนิชิ auction ประมูลแหละแต่ว่า story ที่น่าสนใจของเขาก็คือตอนที่ตอนที่ได้มาเป็นปลาประมูลเนาะที่เราประมูลให้กับทางลูกค้าแล้วก็เป็นรุ่นแรกเลย ฝากเลี้ยง <laughs> ฝากเลี้ยงที่ Easy Koi <laughs> นะฮะความที่เข้ามาก่อนใครเพื่อนแล้วก็ช่วงนั้นบ่อยังไม่ทันเรียบร้อยแล้วก็รอเพื่อนๆตัวอื่นนะฮะทางเจ้าของปลาก็เลยฝากทาง Easy เลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วก็มาลงที่บ่อนี้พร้อมกับเพื่อนๆตอนที่เป็นนิไซนะตอนนี้ถ้าดูด้วยตาแตงกวาน่าจะประมาณสักเจ็ดสิบห้าเกือบเกือบแปดสิบเนาะนะครับตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับโอ้นี่ซันไซนะหุ่นอย่างนี้ยังไปได้อีกไกลนะครับแล้วก็เป็น bloodline เบนิชิด้วยดูในบ่อก็ว่าสวยแล้วนะพอขึ้นกระมังแล้วแบบโอ้เบนิแบบสุดยอดมากนะฮะขำๆก็คือจริงๆตอนนี้ปลาตอนที่ตัวที่ตอนที่เราประมูลเป็นปลาสองตอนนะครับแล้วก็อยู่มาก็อัปเกรด <laughs> ตรงนี้มันก็เชื่อมกันนิดนึงนะแต่ก็กลายเป็นกลายเป็นปลาตอนเดียวที่ดูทรงพลังมากๆแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาโตเต็มไซส์เมื่อไหร่นะครับสักประมาณแปดสิบห้าเนี่ยลายแบบนี้มันจะเป็นลายที่ดูแบบมีมีพลังมากๆเลยเดี๋ยวด้านข้างขยายตัวขึ้นมานิดนึงเห็นพื้นที่สีขาวเพิ่มขึ้นอีกหน่อยรับรองสวยเลยนะฮะนี่ก็ไดนิชินะฮะไดนิชิโตไซมาอาซุกะริที่อีซี่โค่ยหนึ่ง season นะครับแล้วก็มาระเบิดพลังที่นี่ต่อเยี่ยมเลย สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากสถานที่แห่งนี้หลังจากที่เราเดินชมมาร่วมสองชั่วโมงได้นะครับก็คือทั้งสามฝันที่เจ้าของบ่อเจ้าของบ้านสร้างเนี่ยเป็นฝันที่สร้างร่วมกันกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับซึ่งจริงๆต้องเรียกว่ากลุ่มของบ้านซึ่งสมาชิกของครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยอยู่ร่วมกันนะฮะมีกลิ่นอายของการร่วมกันออกแบบใช้พื้นที่ร่วมกันมีความสุขร่วมกัน บ่อซึ่งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเรามาเห็นตั้งแต่วันที่บ่อกำลังสร้างอยู่เราเห็นสมาชิกของครอบครัวมาช่วยกันคอมเมนต์ว่าเอ้ยอยากนั่งดูตรงนี้ตรงมุมนี้มองเห็นไม่ชัดหรือเปล่าจะมีปลากี่ตัวนะมันเป็นกลิ่นอายของความสุขในครอบครัว และสุดท้ายก็คือตัวน้องปลาซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังเช่นเดียวกันว่าครอบครัวนี้นะครับไม่ได้เฉพาะเจ้าของบ่อเจ้าของบ้านที่ไปเลือกปลากับเราจริงๆแล้วไปด้วยกันทั้งครอบครัวนะฮะเป็นครอบครัวใหญ่ทีเดียวไปช่วยกันดูปลาปลาตัวนี้ของเราปลาตัวนี้ของเธอและปลาตัวนี้ของครอบครัว มันเป็นอะไรที่เป็นความฝันสามอันที่ประกอบกันออกมาแล้วมีความสุข นะฮะไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนไม่ว่าจะทำอะไรเรารู้สึกได้เลยเราสัมผัสได้เลยกับความสุขนั้น อันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะฮะเผื่อว่ามีโอกาสที่จะได้ทำอาจจะเป็นหนึ่งในสาม สองในสามหรือทั้งสามฝันนี้กันอีกรอบหนึ่งก็เอาเก็บไปเป็นตัวอย่างนะครับเอาเก็บไปเป็นต้นแบบเอาเก็บไปเป็น โมเดลในความฝันของเรานะฮะ สำหรับวันนี้ผมลุงหนุ่มอีซี่โค่ยดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มา เล่าความฝันสามสิ่งนี้ของลูกค้ารายหนึ่งของเราให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีคอนเทนต์แบบไหนที่อยากดูมีคอนเทนต์ที่ไหนที่อยากให้เราไปถ่ายแนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์อย่าลืมเข้ามาจอยในห้องไลน์ของพวกเราด้วยตอนนี้เพื่อนๆเยอะมากเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ